น้องเนยค่ะ เรียนสักลายมือออนไลน์แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ได้ความรู้เพิ่มเติมจากที่อ่านมาแล้วค่ะ
อืม แล้วตื่นเต้นหายตื่นเต้นหรือยังตอนเรียนมาเนี่ย
หาย หายตื่นเต้นแล้วค่ะ
หายตื่นเต้นแล้วแล้วเป็นยังไงบ้าง มั่นใจหรือยังว่าจะเอาไปทายเพื่อนๆได้หรือเอาไปช่วยเหลือตัวเองได้
ก็มั่นใจค่ะว่าเอาไปดูให้คนอื่นได้ แต่อย่างแรกก็ต้องดูลายมือตัวเองให้ดีก่อน
<laughs>
เองก่อนค่ะ <chuckles>
นะคะ อันนี้เป็นคนที่แม่บังคับให้มาเรียนนะคะตอนแรกนะคะแต่พี่ดูว่าตั้งใจเรียนกว่าพี่อีกนะเออนะคะสายตาที่มองมาที่ครูนี่ครูรู้สึกว่าเออมีความตั้งใจสูงนะคะเออมันมันรู้สึกเปลี่ยนใจตอนไหนเอ่ยจากที่โดนบังคับให้มาเรียน
เปลี่ยนใจตอนที่ แม่บอกว่า อ่า อยากให้เรียน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยแบบตัดสินใจว่าลองดูก็ได้
อืมลองดูก็ได้
ก็เลย ค่ะ
เออแล้วลองแล้วเป็นยังไงบ้าง
อีกอย่างก็ ก็ สามารถแบบเอาไปใช้ได้จริง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอันนี้รู้สึกขอบคุณแม่ยังที่แม่ตัดสินใจให้เรียน
ค่ะขอบคุณ
ฮะ ไหนขอบคุณแม่กันหน่อยสิเดี๋ยวผ่านสื่อหน่อยสิแม่อุตส่าห์ส่งให้เรียนทั้งคู่เลยเนี่ยฮะหืม
<chuckles> ขอบพระคุณหญิงมากค่ะ
เออขอบคุณแม่หน่อยดิไหนพูดถึงแม่หน่อยขอบคุณแม่ยังไงขอบคุณแม่ยังไง
ขอบ แม่ค่ะ
<laughs>
<chuckles>
แม่จะได้ชื่นใจนะคะ <laughs> ว่าลูกตั้งใจน้องวิวขอโทษขอบคุณแม่หรือยังเนี่ยฮะหืม
ขอบคุณค่ะ
เออนะคะโอเคค่ะนะคะเดี๋ยวพี่ปิด